อ่ะสวัสดีครับจะมารีวิวนะครับผมตัวนี้เป็นแอม Fender นะครับ Frontman แอม Fender แท้นะครับ Frontman สิบห้า จี นะครับตัวนี้ขนาด สิบห้า วัตต์นะครับก็เป็นแอมซ้อมแล้วก็ใช้งานจริงได้ขนาดใหญ่นะครับ ดอกประมาณ แปด นิ้วนะครับ เอ้ยขออภัยนะ แปด หรือ หก ผมไม่แน่ใจนะ แต่เนี่ยเกือบเต็มตู้เลยนะ จากเงานะดูนะ เพราะว่ายังไม่ได้วัดนะครับผมสเปคโรงงานเขามีอยู่แล้วนะครับผม Fender Frontman สิบห้า จี นะครับตัวนี้มีเสียง clean แล้วก็เสียงแตกนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือ volume แยกนะเนี่ย volume เสียงเสียงแตก volume เสียง clean อี คิว สาม band นะครับ คุ้มๆเลยตัวเดียว อ่าขอใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมลองเสียง clean เสียง clean ก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จูนสายกีตาร์นะครับ รีบถ่ายนะครับผมตอนดึกแล้ว วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ อ่า เสียงกีตาร์แบบ humbucking นะครับ อ่า มา single coil กันบ้างเรื่องเสียงจี่ไม่ได้ตกใจนะครับ เป็นทุกรุ่นนะครับ กีตาร์ที่เป็น single coil จี่หมดนะครับ เนี่ย เสียง humbucking จะไม่จี่เห็นนะครับ นี่ humbucking นะ เนี่ยจะไม่จี่เลย อันนี้ผมปรับ อี คิว ไว้กลางหมดนะครับผม อ่า เพื่อให้ได้ยินเสียงชัดๆ ถ้าเป็น single coil เนี่ยครับ ความใสแลกมาความจี่นะครับ เรื่องปกตินะครับ โอเค เรามาปรับ อี คิว กันบ้างนะครับ ปิดแหลมหมดเลยนะ ปิดแหลมหมดเลยนะครับ ลองดู ผมจะเล่นเป็น humbucking นะ จะได้ test ได้ง่ายนะ เปิดแหลมสุดครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ปิด ปิด middle ครับ เปิด middle สุดเลยครับ ลองดู อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับ ปิดเบสครับ เปิดเบสสุด อ่า ใช้งานได้ปกตินะครับ เสียงใหญ่มากครับ ดอกน่าจะประมาณหกถึงแปดนิ้วถ้าผมจำไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยว volume แยกนะครับ volume เสียง clean volume เสียงแตกนะครับ ก็ปรับ gain ได้นะว่า gain เสียง clean เนี่ยจะเป็น control ได้แค่ volume อย่างเดียวนะครับ อ่ะ มาลองเสียงแตกกันเลย volume แยกนะครับ นี้ volume เสียงแตกนะครับ ผมดังเบานะ ผมเปิดแค่เบอร์สองเลยนะ โคตรดัง เสียงโคตรดี เสียงแตกดีมากครับ อ่า เดี๋ยวไปลองเล่น gain กันดูนะ อ่า ลองดู ผมชอบอยู่ประมาณเบอร์ห้าก็โอเคแล้วครับ อ่าเสียงที่ผมชอบประมาณนี้นะ อี คิว ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ